สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ #tag tag tag EP ที่ 170 ค่ะ ก็กลายเป็นข่าวดังอีกครั้งในโลกออนไลน์ค่ะสำหรับอดีตดารารุ่นใหญ่อย่างคุณม้าอรนภา ที่ก่อนหน้านี้เคยโดนทัวร์ลงจนต้องหายไปจากวงการบันเทิงร่วมปี มาวันนี้ค่ะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับข่าวดราม่า again เมื่อคุณม้าอรนภาเนี่ยได้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการของคุณมดดำค่ะ แต่ว่ามันดันมีประโยคบางประโยคที่ trigger กับชาวเน็ตมากๆ แล้วประโยคนั้นคืออะไรทำไมชาวเน็ตถึงรู้สึก trigger กับมันมากขนาดนั้น แล้วตอนนี้คุณม้าออกมาเคลื่อนไหวอะไรบ้าง ไปฟังสรุปทั้งหมดในแฮชแท็กม้าอรนภาค่ะ ต้นดราม่าค่ะ ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วตอนในช่วงที่เขามีม็อบกันบ่อยๆ มีครั้งหนึ่งค่ะที่น้องๆนักเรียนเนี่ยเขานัดกันไปชุมนุมที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการเพื่อเรียกร้องให้คุณณัฐพลทีปสุวรรณหรือว่ารมต.นกหวีดของเราที่เป็นรมต.กระทรวงศึกษาธิการอยู่ในช่วงนั้นเนี่ยลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากว่าไม่มีความสามารถในการทำงานนะคะ แล้วก็มีการติดโบขาวชู 3 นิ้วในโรงเรียนกันรัวๆเลย ตอนนั้นค่ะคุณม้าอรนภาก็ได้ไปคอมเมนต์ใต้ข่าวเรื่องนี้ในเพจเพจหนึ่งบอกว่านอนแหกอยู่บ้านไปไม่ต้องมาเรียนเด็กเปรต และจากการระเบิดตัวเองในครั้งนั้นค่ะ ก็ส่งผลให้เกิดแฮชแท็กม้าอรนภาขึ้นในทวิตเตอร์แล้วหลายๆคนก็ช่วยกันออกมาแหกวีรกรรมที่คุณม้าอรนภาเคยทำนะคะ อย่างเช่น เคยปล่อยข่าวว่านางแบบคนนึงติดเชื้อ HIV จนนางแบบคนนั้นนะไม่มีที่ยืนในวงการ เคยบูลลี่คนอื่นทำตัวเหยียด เคยขึ้นเวทีกปปสบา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 ทำให้ตอนนั้นเนี่ยมีกระแสแบรนด์ม้าอรนภาเกิดขึ้นเนาะ หลังจากนั้นค่ะคุณม้าก็ถูกถอดออกจากรายการข่าวใส่ไข่ตามมาด้วยการลาออกจากรายการสามแซ่บและถูกปลดจากรายการที่เป็นพิธีกรทุกรายการค่ะ จากการที่โดนทัวร์ลงแล้วงานหายรัวๆเนี่ยคุณม้าก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารู้อยู่แล้วว่าจะต้องโดนด่า แต่ก็ไม่คิดว่าจะมหาศาลขนาดนี้ ฉันไม่อยากเป็นคนตกงานก่อนจะร้องไห้ออกมานะคะ หลังจากนั้นค่ะคุณม้าก็หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงร่วมปี ซึ่งคุณม้าเนี่ยก็ไม่ได้หายไปไหนก็กลับไปช่วยคุณแม่ขายห่อหมกที่บ้าน คุณม้าเคยให้สัมว่าห่อหมกขายดีมากขายแบบว่าห่อไม่ทันเลยจองกันข้ามปีทีเดียวเลยด้วยซ้ำเป็นห่อหมกที่ดังมากๆแล้วก็มีการขายเสื้อผ้ามือสองของตัวเองในช่วงวิกฤตโควิดด้วย จากบทสัมภาษณ์เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยคุณม้าก็บอกว่าชีวิตตอนนี้ตัวเองก็มีความสุขดีนะ ไม่ได้มีเงินใช้เยอะแยะ แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไรค่ะ และชีวิตคุณม้าก็ดูมีความสุขไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งถึงวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา คุณม้าได้ไปออกรายการแฉของช่อง GMM 25 เป็นรายการเกี่ยวกับสัมภาษณ์ดารา แล้วก็อัปเดตข่าวในวงการบันเทิงประมาณนั้นน่ะ โดยมีคุณมดดำเป็นพิธีกรหลักนะคะ เนื้อหาในรายการสัมภาษณ์โดยสรุปค่ะ ธุรกิจขายห่อหมกของคุณแม่ตอนนี้ขายดีมาก ไม่มีความเครียดอะไรทำแบบสบายๆ อายุ 66-67 แล้วทำงานมาตลอดชีวิต วันหนึ่งทัวร์ลงทำให้ต้องหยุดทุกอย่างควบคุมสติและอารมณ์ของตัวเองได้ เพราะเราปฏิบัติธรรมและนำมาปฏิบัติในชีวิตจริง เสียดายตังค์ไหมเสียดายแต่ไม่เสียใจกว่าจะถึงตรงนี้ที่ทำมามัน 40 ปี ขอบคุณทุกคนมากๆ ที่ทำให้เราอยู่ในวงการได้นานขนาดนี้ เรื่องวัคซีนมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดตอนที่ไปฉีดวัคซีนก็ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมด้วยตัวเอง วันไปถึงก็ต่อคิว แต่พอเริ่มกรอกประวัติคนก็คงเห็นและจำได้ก็เลยให้ความสนใจและอำนวยความสะดวกสบายให้เรา แต่จริงๆมันสะดวกสบายอยู่แล้วโรงพยาบาลดีม มากๆเราก็เลยเขียนขอบคุณและอีกอย่างที่ได้วัคซีนจากรัฐบาลเป็นคนจัดสรรมาก็เลยขอขอบคุณรัฐบาลที่ดูแลประชาชนด้วยแต่โดนทัวร์ลงขอคั่นก่อนนะเรื่องประเด็นวัคซีนก็คือคุณม้าแกพาคุณแม่เนี่ยไปฉีดวัคซีนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะแล้วก็มีการลงโพสต์ใน IG ของตัวเองว่าแม่ฉีดวัคซีนโควิด -19 แอสตร้าเซเนกาเข็มที่ 1 เรียบร้อยอาการปกติดีขอบคุณโรงพยาบาลศรีธัญญาที่ให้ความร่วมมือจัดระบบได้ดีเยี่ยมแม้คนจะเยอะขอบคุณรัฐบาลที่ดูแลประชาชน และส่วนที่โดนทัวร์ลงก็คือชาวเน็ตเขามองว่ารัฐบาลชุดนี้จัดการวัคซีนได้ห่วยแตกสุดๆเลยทำไมคุณม้าถึงมองไม่เห็นเรื่องนี้แล้วยังไปอวยรัฐบาลอีกประเด็นหนึ่งก็คือการที่คุณม้าให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนแรกเนี่ยไปต่อคิวเฉยๆแต่พอคนเห็นก็เลยให้ความสนใจและอำนวยความสะดวกให้อะคำว่าอำนวยความสะดวกของคุณม้ามันหมายถึงอะไรอะลัดคิวอะไรอย่างนี้หรออันนี้ก็คือจบประเด็นเล็กๆในเรื่องวัคซีนนะคะบทสัมภาษณ์ของคุณม้าต่อค่ะอยากถามว่าตัวเองผิดตรงไหนมาลงที่ฉันทำไมฉันไม่ใช่คนสาธารณะแล้วประชาชนไล่ออกมาจากวงการ 8-9 เดือนแล้วแล้วก็ตามด้วยประโยคดราม่าซีนนี้ค่ะ
แล้วมันผิดตรงไหนไม่เข้าใจแล้วฉันก็ไปทำอาชีพสุจริตแล้วฉันก็กำลังจะไปทำเรื่องครีมขายครีมเดี๋ยวจะมาไล่ตามด่าฉันอีกไหมฉันไม่เข้าใจตรงนี้
โอ้สงสารนางอ่ะ
ฉันไม่เข้าใจอ่ะคือเกิดอะไรขึ้นฉันจะขยับอะไรฉันเป็นปุถุชนเหมือนกับพวกคุณมาแล้วอ่ะและฉันก็ไม่เคยเข้าไปพูดพล่ามเรื่องการเมืองฉันก็ไม่เคยจะไปบูลลี่ใครเลยฉันก็อยู่ของฉันฉันผิดอะไร
จากนั้นก็มีการเล่าเรื่องราวชีวิตตัวเองที่เป็นคนสู้ชีวิตมาตลอดตั้งแต่สมัยเรียนที่ต้องไปเป็นนางรำตามห้องอาหารพอวันหนึ่งเจอวิกฤตไม่มีอะไรทำก็ไม่ได้คิดจะงอมืองอเท้ากลับมาช่วยคุณแม่ทำห่อหมกฉันเคยให้เงินเดือนแม่มาตลอดชีวิตแต่วันนี้เจอวิกฤตฉันต้องหยุดการให้เงินเดือนแม่เลยมันเป็นเรื่องที่เศร้านะที่ฉันดูแลแม่ไม่ได้ฉันสู้แบบนี้มาตลอดดังนั้นถ้าคุณไม่รู้เรื่องอะไรของดิฉันอย่าได้เที่ยวบูลลี่หรือด่าดิฉันไปเรื่อยคุณจะหาว่าดิฉันเป็นคนเลวฉันไม่ได้ว่าอะไรฉันก็ไม่ได้เป็นคนดีกับทุกๆคนอยู่แล้วสุดท้ายก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีที่ยืนแล้วโดนด่ามากมายแบบรับไม่ได้เหมือนกันไปปรึกษาคนที่ดูแลสื่อคือทปอ.แล้วที่รับไม่ได้คือมาด่าคุณแม่แคปไว้หมดถึงได้บอกว่าประเทศเราตอนนี้เป็นอะไรกันงงมากยังไม่เข้าใจเลยอันนี้ก็คือสรุปบทสัมภาษณ์บางส่วนของคุณม้าอรนภาในรายการแฉนะคะโดยในการสัมภาษณ์ครั้งนี้คุณมดดำก็ถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความสงสารคุณม้าด้วยนะอ่ะแล้วก็เนื่องมาจากช็อตพีคในรายการค่ะอย่างที่ทุกคนได้ดูไปเมื่อกี้แหละทัวร์มันก็เลยลงคุณม้าอีกรอบด้วยประโยคหลักๆคือไม่เคยบูลลี่ใครและไม่เข้าใจว่าฉันผิดอะไร ก็ควรอยู่ไหมจาก2ประโยคนี้เองค่ะชาวเน็ตก็เลยไปตามขุดแล้วก็ล่ายาวมาเลยจ้าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างประเด็นแรกค่ะคุณทรายเจริญปุระเคยออกมาวิจารณ์วิชานาฏศิลป์ซึ่งคุณม้าก็บอกว่ามันไม่สมควรแล้วก็ถ้าไม่พอใจเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ประเทศอื่นซะคุณกุ๊บกิ๊บกับคุณบี้ตอนท้องก่อนแต่งค่ะบอกว่าจารีตประเพณีไปไหนหมดแล้ววิจารณ์ชุดของคุณเปิ้ลไอรีนบอกว่าช่างเลวมากๆตะเข็บในการเย็บตะเข็บโง่ๆไล่คุณลิซซี่กับดอยเนื่องจากประเด็นกล่าวหาว่าคุณลิซซี่เนี่ยเป็นนางเอกเรื่องเยอะที่แสดงละครไม่เก่งตอนนั้นคุณลิซซี่ก็ถึงกับร้องไห้เลยนะแต่ก็บอกคุณม้ากลับไปว่าถึงคุณม้าไม่ไล่ลิซซี่ก็กลับดอยอยู่แล้วค่ะเพราะบ้านลิซซี่อยู่บนดอยวิจารณ์การแต่งกายของกายรัชชานนท์ว่าเหมือนแมงดาวิจารณ์ชุดเอมมี่ว่าเหมือนผ้าผูกต้นโพ พูดถึงเรื่องกระเทยเก้งกวางว่าไม่เห็นจำเป็นจะต้องเรียกร้องสมรสเท่าเทียมเลย ตัวเองก็อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้เพอเจอร์เลี้ยงผู้ชาย เมาตักบงกฎว่าไปรัดกระเพาะทั้งที่คุณตักบงกฎเนี่ยแค่คุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายอย่างหนักจนตักบงกฎออกมาเฉือนว่าขอให้กลัวบาปกรรมซะบ้าง แล้วก็ไม่ใช่แค่ในไทยนะ เมืองนอกก็มีจ้าวิจารณ์ชุดของบียองเซ่บอกว่าเหมือนหมูดำน่าเกลียดทุเรศใส่แบบนี้ไม่ต้องใส่มา บอกชุดรีฮันน่าว่าง่อยมากจบจบจบงานยอดแย่ที่สุดในโลก ชุดเลดี้กาก้าม้าอรนภาบอกว่าเลวเลวมาก ชุดเจโล บอกว่าทุเรศเลือกชุดไม่ได้ดูตัวเองเลยอีปาวาน และอีกประโยคที่คนพูดอ่านไม่เคยฟังแต่คนจำไม่เคยลืมค่ะ ตอนที่ด่าน้องๆที่มาประท้วงว่าให้แหกอยู่บ้านนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของดราม่าที่คุณม้าเนี่ยเคยบูลลี่หรือว่าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเราใช้คำว่าส่วนหนึ่งจริงๆพอยิ่งขุดก็ยิ่งเจอแบบเยอะมากจริงๆอะแต่เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องการเผือกนะ เพราะว่าเรามีออฟตัสแว่นกรองแสงสีฟ้าแว่นที่จะทำให้เราสามารถเผือกได้ยาวๆแบบสายตาไม่เสีย เพราะแว่นนี้สามารถลดอาการตาเมื่อยตาล้าของดวงตา จากการใช้หน้าจอเป็นเวลานานได้นะ ขุดข้ามทศวรรษก็ได้สายตาไม่เสียด้วยออฟตัสค่ะ ก็พอจะเห็นภาพกันคร่าวๆแล้วเนาะว่าทำไมทัวร์มันถึงไปลงอีกรอบนะคะ เราไปดูความเห็นส่วนหนึ่งจากทวิตกันค่ะม้าอรนภาพูดแค่นี้มดดำน้ำตาไหลแล้ว นี่สงสัยว่าดาราประชาธิปไตยคนอื่นอย่างแอมมี่โดนจับโดนคดีแบบไม่เป็นธรรมไม่รู้ว่าน้ำตาร่วงสักหยดแบบนี้ไหมม้าออนนี่คือแค่จิบจิบมากเลยนะม้าไม่ได้น่าสงสารขนาดนั้นเลยทำไมถึงสงสารม้าอรนภาไม่สงสารฟุกเดอะสตาร์พี่เพชรกรุณพลหรือแม้แต่ดาราที่ต้องลี้ภัยทางการเมืองอย่างพี่โด่งอัธชัยบ้าง ชีวิตหน้าที่การงานพวกเขาพังเพราะคนอย่างม้าและเหล่ากปปสอยู่นานเลยนะ จนตอนนี้คนทั้งประเทศยังต้องได้รับผลเฮ่ๆจากการกระทำของกปปส X คสชอยู่เลย ก็เพราะคุณไม่เข้าใจนี่แหละเพราะคุณไม่เข้าใจเลยว่าตัวเองทำไมถึงผิดจนถึงวันนี้วันที่คุณถูกสังคม cancel คุณยังไม่เข้าใจว่าที่ตัวเองด่านักเรียนที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ว่าให้นอนแหกอยู่บ้านแทนที่จะออกมาสู้เพื่อสังคมประชาธิปไตยเขาอะมันไม่สมควรยังไงโถสลิ่มสมองเสื่อมหรอ รายการแฉควรแฟร์กว่านี้ คุณลองเอาคนฝั่งตรงข้ามสลิ่มดาราที่มีชื่อเสียงฝั่งเสื้อแดงหลายคนที่โดนสังคมทำร้ายจนไม่มีที่ยืนมาให้ความเป็นธรรมกับเขาบ้าง ดาราเสื้อแดงยุคนั้นวันนี้ไม่มีใครชดใช้เยียวยาจิตใจให้ที่เขาโดนกระทำโดนแบนกระทบถึงครอบครัวส่วนดาราสลิ่มทุกวันนี้ทะเลาะกับคอมเมนต์ในเน็ตโอดครวญว่าโดนรังแกม้าอรนภาบอกว่าฉันผิดอะไรฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นน้องๆเขาก็สงสัยเหมือนกันค่ะว่าการไปใช้สิทธิ์โดยชอบธรรมแล้วมีผู้ใหญ่แก่ๆกะโหลกกะลามาบอกให้น้องเขาแหกอยู่บ้านไม่ต้องมาเรียนเด็กเปรตคือเขาทำผิดอะไร ความอีโก้ของผู้สูงอายุอย่างม้าอรนภาคือไม่เคยยอมรับว่าตัวเองผิดโทษแต่คนอื่น และสั่งสอนคนอื่นอีกเนี่ยคือผู้สูงอายุในยุคนี้การขอโทษเป็นเรื่องยากมากสำหรับคนพวกนี้ อันนี้ก็คือความเห็นส่วนหนึ่งจากทวิตเตอร์นะคะสำหรับในครั้งนี้เราคิดว่าความเห็นในทวิตเตอร์กับใน Facebook ค่อนข้างจะออกไปในแนวเดียวกันนะคือมันค่อนข้างชัดเจนมากว่าคุณม้าเคยใช้คำพูดไม่น่ารักเคยบูลลี่คนอื่น เคยด่าน้องๆนะคะ อันนี้มันก็เลยไม่รู้จะเถียงยังไงเนาะอ่ะมาต่อค่ะ เรื่องนี้ค่ะมันก็สร้างกระแสความไม่พอใจต่อรายการแฉ ด้วยที่คุณมดดำถึงกับร้องไห้ให้กับเรื่องคุณม้าที่ตอนดาราเสื้อแดงโดนทำลายชีวิตหนักกว่านี้ดาราประชาธิปไตยโดนจับคุณมดดำไม่เห็นออกมาพูดอะไรเลยก็เลยมีการเอาสปอนเซอร์ของช่องเนี่ยมาเปิดเผยนะคะว่ามีเจ้าไหนบ้างแล้วก็เริ่มเกิดเป็นกระแสแบนสปอนเซอร์ของรายการแฉขึ้นมาเนาะอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจค่ะก็คือเรื่องของคุณฟุกเดอะสตาร์ที่เป็นดาราที่เคยโดนแบนจากเรื่องไม่ไปม็อบกปปสเมื่อหลายปีก่อนนะคะคุณฟุกเนี่ยได้ออกมาทวิตรัวๆเลยนะพาดหัวข่าวสงสารจนน้ำตาไหลอ่านไม่จบอ่านแล้วจะอ้วกวงการบันเทิงไทยแม่งไม่เคยแฟร์จนเราชินแล้ววงการบันเทิงไทยเหมือนเปิดที่ให้สลิ่มชุบตัวรายการแฉหรือรายการชุบร้องไห้โดนด่าถึงแม่สำออยคุณแค่โดนด่าเราโดนพาดหัวข่าวเอาเรื่องครอบครัวไปขายป้าเราแทบหางานไม่ได้ตัวเองโดนแบนงานแค่ 8-9 เดือนโอดโอยเราโดนมาเป็น10 ปีแล้วอีสัตว์ขอหยาบนิดนึงเถอะเดี๋ยวไม่เห็นภาพครับแอบน้อยใจสมัยฟุกเดอะสตาร์พูดเรื่องการเมืองโดนแบนงานไประบายกับคุณมดดำคุณมดดำไม่เคยเสียน้ำตาให้แต่บอกว่ามาทางนี้เราก็ไปหาคุณโอ๊คพานทองแท้เถอะม้ายังโชคดีที่คุณมดดำเปิดพื้นที่ให้คุณม้าได้พูดเสียดายคุณฟุกไม่เคยมีถ้ามาตรฐานเดียวกันน่าจะแนะนำคุณม้าให้ลุงตู่บ้างนะครับไหนๆก็มาทางนี้แล้วหลังจากที่คุณฟุกโพสต์เรื่องนี้ออกไปใน Twitter ตัวเองค่ะไม่นานก็ดูเหมือนว่าคุณมดดำเนี่ยจะโทรกลับไปหาคุณฟุกนะแล้วคุณฟุกก็ได้ตั้ง status เพิ่มอีกว่าได้คุยกับพี่มดดำแล้วครับพี่มดดำบอกว่าช่วงเวลานั้นเรื่องของคุณม้ากับผมมันต่างกันผมค่อนข้างเข้าใจและเห็นใจตอนนั้นครับพี่คงทำอะไรไม่ได้มากพี่มดดำใจดี sensitive เสมอผมต้องขออภัยที่ทำให้พี่มดดำลำบากใจดีใจที่พี่หาเบอร์ผมได้ดีใจที่โทรมาและไม่ fake ขอบคุณมากครับอันนี้ก็จบเรื่องประเด็นของคุณฟุกนะคะและล่าสุดค่ะวันนี้คุณม้าอรนภาก็ได้ร่วมไลฟ์สดในเพจศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมหรือสชอ.ก็มอบหมายอำนาจให้สชอ.ดำเนินคดีกับเกรียนคีย์บอร์ดทุกคนที่เข้ามาบูลลี่พร้อมเปิดใจเล่าเรื่องที่ผ่านมาว่าตลอดมาพยายามเพิกเฉยมาตลอดแค่ลบแล้วก็บล็อกแต่ครั้งนี้ทนไม่ไหวจริงๆจะมาว่ากันเรื่องอะไรก็ว่าแต่ทำไมต้องบูลลี่และลามปามไปถึงบุพการีแล้วก็ส่งหลักฐานทั้งหมดเตรียมดำเนินการกับเกรียนคีย์บอร์ดแล้วนะคะแล้วทุกคนมีความเห็นในประเด็นนี้ว่ายังไงบ้างคะมองว่าดูยังไงพี่มาก็ไม่เห็นจะเข้าใจแล้วก็ไม่เห็นจะยอมรับสิ่งที่ตัวเองเคยทำไปเลยอะทั้งที่มันชัดมากๆเลยนะว่าตัวเองเคยทำอะไรไว้อะหรือมองว่าแต่ตอนนี้คุณม้าก็ออกจากวงการไปแล้วทำไมชาวเน็ตยังต้องไปละลานเขาไม่เลิกแต่ยังไปละลานคุณแม่ของเขาอีกแบบนี้ชาวเน็ตก็ทำไม่ถูกหรือเปล่าใครคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างนะคะ สำหรับใครที่สงสัยเรื่องวัคซีนว่าแอสตร้าเซเนกามันหายไปไหนเราทำสรุปไว้ให้แล้วใน Workpoint Today Hashtag นะคะไปตามดูกันได้และเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุป Hashtag แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน Hashtag หน้าเนาะบ๊ายบาย